ดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมกับมาหาน้องกิตครับท่านผู้ชมครับก็คือเป็นลูกชายของพี่ก้อยครับที่เคยเว้าคลิปให้ผมครับอ่าก็ได้ข่าวว่าน้องกินนี่เวลาฝันเนาะครับกับเว้าความฝันให้คุณแม่ฟังครับคุณแม่ไปซื้อก็ถือมาหลายงวดแล้วครับท่านผู้ชมครับผมก็เลยมาถามเบิ่งครับว่าน้องกิตฝันหรือยังครับน้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับเพื่อมีโชคมีลาภไปกับน้องเนาะครับครับ พี่ก้อยสวัสดีครับ น้องกิตสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้คือลูกชายของพี่ก้อยเนาะไอ้งวดงวดนี้พี่ก้อยยังไม่ฝัน
ไม่ฝัน
ยังไม่ฝันเนาะครับแต่ลูกชายฝันแล้ว อืมครับครับอ่าลูกชายนี่ เวลาฝันนี่คือ มาเล่าให้พี่ก้อยฟังใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อก็ถูก
ฝันแล้วเช้าก็จะเล่าให้ฟัง
อ
ก็เข้าบ่อยนะแต่ไม่ไม่ได้ซื้อ
ืม อืมครับครับ ก็แปลว่าเขาเวลาเขาฝันนี่ก็จะแม่นอยู่
ฝันแม่นอยู่
ครับแต่นานๆฝัน
เช้าตื่นมาเขาก็จะเล่า
อืมครับครับแล้วงวดงวดนี้ฝันแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อครับครับอ่ะเดี๋ยวงวดนี้ลองลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าฝันว่ายังไงบ้างอันนี้ชื่อชื่ออะไรชื่อกิต
กิจครับ
อ๋อโอเคโอเคอายุกี่ปีแล้ว
ยี่สิบสามปีครับ
ยี่สิบสามเนาะอ๋อก็เกณฑ์ทหารผ่านมาแล้วเนาะ
ครับ
โอเคโอเคอ่ะลองลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่ากิตฝันว่ายังไง
ฟันถึงเรื่องรถที่ผมขี่อยู่ครับก็จะไปขับรถจะไปเติมน้ำมันพอดีน้ำมันมันจะหมดก็เลยเปิดฝาถังขึ้น
ครับ ครับ
พอดีเจอเงินเป็นปึกๆทีแรกคิดว่าแบงก์กาโม่หรือน้องก็ไปใส่เล่น
ครับครับ
พอจับขึ้นมาดูมันเป็นแบงก์จริงครับ
ครับ
ก็เลยเติมเติมน้ำมันไป
ครับ
ครึ่งถังก็วิ่งกลับมา
ครับ
ก็จะเรียกแม่พอดีแมวมันวิ่งไปชนมือมันก็หล่นลงไปเลยแล้วก็พาผมหลุดด้วย
ครับ อ๋อก็คือฝันแค่นี้
ครับ
ก็คือกิตที่ฝันว่า ฝันว่าขับรถคันเก่า เกิดขับขับรถของตัวเองเนาะ
ครับ
ขับรถของตัวเองเนี่ยไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันพอเติมน้ำมันเสร็จก็เห็นเงิน
เห็นเงินปึกหนึ่งอยู่ใต้เบาะ
ปึกหนึ่งอยู่ใต้เบาะรถเนาะ
ทีแรกคิดว่าแบงก์กาโม่พอหยิบขึ้นมาดูมันเป็นเงินจริงอะ
ครับครับ โอ
แบงค์พัน้ล้วน
ออกก็คือแบงค์พันปึกหนึ่ง
ๆแบงค์พันเป็นปึกเลยครับ
ครับครับ
ปึกใหญ่
อืมก็เลยขับรถมาที่บ้าน
ๆครับ
แล้วก็เอาเงินปึกหนึ่งนี่
ว่าจะเอาเอามาให้แม่
มายื่นให้แม่
ก็ก็เลยเรียกแม่พอดีสามสี่มันวิ่งไปชน
ครับ ครับ ครับ
ชนมือแล้วเงินผมก็หล่น
อะไร
อืม
ผมก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
ครับครับ โอ้ก็ฝันฝันดีนะเนี่ยก็ถือว่าฝันดีเนาะ
ครับ
ก็คือแมวมาวิ่งกำลังจะยื่นเงินให้แม่แมวก็วิ่งมาชน
วิ่งลัดวิ่งชนทำให้เงินหล่น
เอาเงินหล่นลง
ต้องซื้อทะเบียนรถนะ
ก็เลยสะดุ้งตื่นเลย
อืม
ทะเบียนรถมันเก้าเก้าหกหนึ่ง
อ๋อก็คือทะเบียนรถเก้าเก้าหกหนึ่งก็น่าจะเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะพี่ก้อย
ครับ
ไม่เกี่ยวกับทะเบียนรถ
ครับ
หกหนึ่งเก้าเก้าเก้าหกหนึ่งเก้าเก้า
อืม ก็คือทะทะเบียนมอมอมอเตอร์ไซค์ของน้องนี่คือเก้าเก้าหกหนึ่ง
เก้าเก้าหกหนึ่ง
อืมครับครับ แล้วก็ จำนวนเงินเนาะ
แมวแมวมันก็ตีเป็นห้าเนาะแต่ถ้าถ้าเขาฝันมันต้องลดเหลือหนึ่งเป็นสี่
อืมครับ
มือเรามันก็ห้าเนาะ
ครับใช่
มันก็สี่ห้าห้าสี่ ถ้าแมวมันถ้าผู้ชายฝันมันต้องลดแต้มหนึ่ง
ครับ
ผู้หญิงมันต้องขึ้น
อ๋อก็อันนี้อันนี้คือพี่ก้อยตีให้ลูกชาย
ตีเมื่อเช้านี้มันต้องเป็นสี่สี่ลดแต้มหนึ่งก็เหลือสี่สี่ห้าห้าสี่เนาะ
อืม อ๋อก็คือ
เจ็ดสี่ห้าก็ได้เพราะมือเรามันก็จับมันก็เจ็ดแล้ว
ครับ ก็คือก็ก็คือพี่พี่ก้อยจะตีใส่ อ่าทะเบียนรถ
ตีใส่กับทะเบียนรถทะเบียนรถแล้วก็ตีกับแมว
กับ แมวแล้วก็
แมว ทะเบียนรถมันก็เก้าหกหนึ่ง
ครับ
ก็ตีเป็น
อืม
สี่เป็นสี่เจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้าสี่ก็ได้
อ๋อ
เพราะมือเราจับมันก็เจ็ดไงจับตัง
ครับครับ อืมแล้วก็เงินจำนวนเงินตีไหมพี่ก้อย
แมวจับ
แบงค์พัน
จำนวนเงินไม่ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้นับ
ปึกหนึ่ง ครับถ้าปึกหนึ่งเราก็ตีใส่หนึ่งศูนย์แต่หนึ่งศูนย์ก็เลขเข้ามายากแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะว่ามันก็เคยมา
หนึ่งศูนย์ก็เคยมา
เคยออกอยู่
เนาะ
ครับ
ครับ นานแล้วครับ ก็คือเราตีใส่ทะเบียนรถก็คือ เก้าเก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
ครับ อ่าส่วนท่านผู้ชมเขาจะไปตัดยังไงก็ให้ท่านผู้ชมเขาตัดเอาเนาะครับหรือว่าเก้าหกหนึ่งก็ได้ถ้าเป็นสามตัว
ใช่ เพราะมันเป็นเลขสี่ตัวนะเก้าเก้าก็ได้เก้าหกหนึ่งก็ได้หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่ครับ แล้วส่วนอ่าอีกตัวหนึ่งคือพี่ก้อยตีให้ลูกชายเนาะก็คือเลขอะไรนะ
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าสี่สี่ห้า
อ๋อก็คือเอาแค่นี้ใช่ไหมพี่ก้อยห้าสี่สี่ห้า
ตัว
แล้วก็หนึ่งศูนย์
อืมแล้วก็หนึ่งศูนย์หรือจะทะเบียนรถใส่ด้วยก็ได้เพราะรถคันนี้เขาให้โชคบ่อยนะ
อ๋อ ครับไม่ไม่ก็คือมันต้องแยกกันอยู่แล้วไงก็คือเก้าเก้าหกหนึ่งนี่ผมลงแน่นอนอยู่แล้วก็คือท่านผู้ชมเขาก็ต้องถามอยู่แล้วว่าทะเบียนรถทะเบียนอะไรเพราะว่าน้องน้องน้องกิจเขาฝัน
ตั้งแต่วันนั้น
เขาได้ขี่รถเขาไงครับแล้วคราวนี้พี่ก้อยมาตีให้เพิ่มเติมก็คือเอาแค่สี่ห้าห้าสี่ใช่ไหมครับแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะ
หนึ่งศูนย์
อืมครับครับก็ก็ประมาณนี้เนาะพี่ก้อยสำหรับแนวทางความฝัน
ก็ ก็ประมาณนี้แหละแต่ถ้าเขาถามก็ใส่ทะเบียนรถให้เขาด้วยก็ได้
ใช่ครับ อืมโอ้แดดส่องมาพอดีเลย <laughs> ทำให้กล้องมืดไปพอดีเลย <laughs> ครับครับอืมแล้วพี่ก้อยวันนี้ไปไหนมาครับ
ไปเกี่ยวข้าวเพิ่งมานี่ไม่ได้ตากเลย
ไปเกี่ยวข้าวที่ไหน
นี่นาตรงโค้งเรานี่ไง
อ๋อ
โค้งโค้งมานี่อยู่ขวามือ
ครับครับก็คือเป็นนาของตัวเองบอกพี่ก้อย
อืมนาของป้า
ป้า
ป้า
ที่เขา
อ๋อ
แบ่งให้ไปเกี่ยว
ไปเขาแบ่งให้เกี่ยวไร่หนึ่ง
ครับครับครับอันอันนี้ครับท่านผู้ชมครับก็คือพี่ก้อยนี่เพิ่นเป็นคนกรุงเทพครับเพิ่นย้ายมาอยู่ภูสิงห์เฮาเนาะเนาะพี่ก้อยเนาะครับก็คือมาอยู่นานแล้วครับ
ย้ายมานี่ได้สี่ปีห้าปีนี่แหละ
ครับ ครับได้กลับบ้านบ้างไหมพี่ก้อย
ไม่ได้กลับ
อืมเหมือนผมเลยผมไม่ได้กลับบ้านที่เมืองเลยก็สองปีละ
เพราะบ้านบ้าน ขายไปแล้ว
โอ้ครับครับ
บ้านปล่อยแล้วก็ขาย
ครับแล้วก็มาทำงานอยู่ตรงนี้เลย
ก็มาอยู่นี่เลย
อืมครับอ่าลูกอะไรก็เรียนอยู่ที่ภูสิงห์
เรียนอยู่นี่หมด
อ๋อครับครับอืม ก็ไม่แน่เนาะถ้า รอบนี้ก็คือฝันเดียวใช่ไหมน้องกิต
ใช่ครับผม
อืมครับครับแล้ว
ยังยังไม่เจอฝันต่อไป
<laughs> ครับครับพอดีเลยเนาะที่แรกที่แรกพี่เนี่ยจะมาหา อ่าพี่ก้อยเนาะพี่ก้อยแล้วพอมาถามพี่ก้อยพี่ก้อยบอกว่าพี่ก้อยยังไม่ฝันครับ แล้วพี่ก้อยบอกว่าลูกชายฝันพอดีครับท่านผู้ชมครับก็เลยมาเอาแนวทางของลูกชายเพราะว่าพี่ก้อยบอกว่าลูกชายเวลาฝันน่ะ อ่าก็คือแม่นเนาะพี่ก้อยเนาะ ครับ
ฝันแม่นอยู่ตอนนี้
ครับแล้วได้ได้ซื้อไว้หรือยังพี่ก้อย
ยังไม่ได้ซื้อเลยนี่มันเพิ่งจะยี่
อืม
ยี่ห้า
ครับไอไอกิจฝันวันไหน
<laughs> ฝันเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งฝันเองเนาะ อืมครับครับ ก็เลยรีบมาเล่าให้คุณแม่ฟัง
ไม่ยี่สิบสามก็ยี่สิบสี่ที่ฝัน
อ๋อครับครับ อืมก็ถือว่าเป็นฝันดีแหละ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูเนาะ เผื่อเขามีโชคมีลาภด้วยครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับความฝันของน้องกิตครับก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับเผื่อมีโชคมีลาภไปกับน้องเพิ่นน้องน้องเนาะครับ อ่าตัวเลขที่อ่า คุณแม่ของน้องกิตตีให้ก็คือเก้าเก้าหกหนึ่งแล้วก็สี่ห้าห้าสี่ครับแล้วก็มีหนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งเนาะครับเพราะว่าหนึ่ง หนึ่งศูนย์นี่คือจำนวน
จำนวนเงิน
จำนวนเงินแบงค์แบงค์พันปึกหนึ่งครับที่อาจะเอามายื่นให้แม่แต่ว่าเขาก็รักแม่นะขณะในความฝันเขายังเอาเงินมายื่นให้แม่ อืม ครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะได้เงินมานี่บางคนเนี่ยเอาไปเที่ยวแล้ว
เก็บไม่รู้เรื่อง <laughs> แม่ไม่รู้เรื่องอันนี้ไปยื่นให้
ครับครับก็ประมาณนี้เนาะพี่ก้อยครับผมก็ขอบคุณน้องกิตมากๆแล้วก็พี่ก้อยมากๆครับสวัสดีครับครับ
เกือบเลย